จ็อกกี้ เทคนิคเมื่อเจอจ็อกกี้กระโดดเข้ามากดคลิกขวาครับ มันจะกระเด็นแบบนี้ครับ
Shoot this thing off my back! Hey, I'm reloading.
ไม่มีอะไรดีๆนะครับ เพราะผมดีอยู่แล้ว
Puke in the hole! Watch out for the ones in the hazmat suits.
M79 นี่แรงมากนะครับ อานุภาพร้ายแรงมาก เมื่อกี้ Boomer หรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ แต่น่าจะใช่นะครับ อานุภาพมันจะร้ายแรงแบบเหมือน2เท่าเลยนะครับ เร็วๆดิ ไปเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวขวาแล้วครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีเดี๋ยวเราจะไปเจอทางเดี่ยวแล้วครับ ต้องขึ้นบันไดไป
Come on, this way.
Spitter ครับมัน
Just do.
น่ะผมอยากเจอตั้งนานแล้วมันไม่เจอสักที Thank you มาก
All right, now I'm back.
ทางนี้ก็ระวังให้ดีๆหลายอย่างครับ มันจะมีวิทย์บ้างก็ บางครั้งก็เจอวิทย์ยืนซึมอยู่ตรงนี้ เห็นเป็นผีปกติก็เลยยิงซะเลยนะครับ โดนตบตายแน่ เราจะไปร้านขายปืนกันครับ อู้ Charger Charger เมื่อกี้เหมือนผมจะยิงเพื่อนตัวเองนะครับ ว่า Charger ตายเลย อู้แทง เรียบร้อยไปแล้ว เมื่อกี้เจอแท้งแบบตะลึงเลยนะครับ เข้าร้านขายปืนของครับไปเก็บยาก่อนนะ นี่ครับหัวมันจะเล็กๆแบบนี้ครับ
Let's grab some guns. We got shit to shoot. I should probably save this for the meeting. What the hell? Trying to walk this off. Hold up now. I'll fix you.
F79 ติดเลเซอร์นะครับ เราคนเถื่อนไม่จ่ายตังค์ครับ เอาปืนมาเลย มาถึงจุดนี้นะครับ เราต้องไปเข้าไปในร้านขายของนะครับ ชื่อว่าอะไร Save for Less นะครับ เพื่อไปเอาโคลาหรือว่าโค้กนะครับ มาเติมตรงนู้นนะครับ ไม่รู้มันจะเอาโค้กมาทำไมนะครับ แต่มันเป็น พันด่านนะครับ ต้องทำครับ วิ่งเลยครับ แล้วก็เลี้ยวขวาครับ
Got the cola. Grenade!
อุ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้ครับ
Grabbing a bile jar. Incoming! We got goo coming. Healing.
ทำแผลก่อนสักครู่นึง
Reloading! Reload here! I got his cola. Let's go.
โอ้ยุ่งเลยทีนี้
We got it. Let's go.